ขอพรจากใครดี เทพมงคลเรียกทรัพย์ สวัสดีค่ะ สายมูเตลูฟังทางนี้ วันนี้เราจะมาแนะนำเทพเจ้าที่ขึ้นชื่อเรื่อง เรียกทรัพย์ เสริมโชค เสริมความมั่งคั่ง ใครที่กำลังมูอยู่ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ค่ะ พระแม่ลักษมี เทพีแห่งโชคลาภความรักและเงินทอง อยากชีวิตดี เงินปัง ความรักเป๊ะ ต้องไปสักการะที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวี วัดแขก สีลม แนะนำให้ไปวันศุกร์ แต่งชุดชมพู ของหวาย เน้นดอกบัวและผลไม้หวาน ท้าวเวสสุวรรณ เทพแห่งความมั่นคง ป้องกันภัย และโชคลาภใหญ่ ใครอยากเปิดดวง รับทรัพย์หนักๆ ต้องไปที่วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม ถือธูปเก้าดอก บอกชื่อนามสกุล และขอพรชัดเจน ของหวายแนะนำคือน้ำแดง ดอกกุหลาบแดง พระพรหมหรือพระพรหมเอราวัณ เทพแห่งพรอันศักดิ์สิทธิ์สี่ทิศ สายงาน ธุรกิจ การเจรจาต้องมูตรงนี้ ศาลพระพรหมแยกราชประสงค์ สักการะครบสี่หน้า ขอโชคดีรอบด้าน อย่าลืมนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองไปถวายนะคะ พญานาค เทพผู้ดูแลใต้บาดาล ผู้ให้โชค ให้ลาภ เหมาะกับสายเสี่ยงโชค จุดธูปบอกชื่อแล้วตั้งจิตอธิษฐาน แนะนำสถานที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี หรือไหว้หน้ารูปหล่อพญานาคตามศาลต่างๆ อย่าลืมว่า ความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่ถ้าจิตมั่นอธิษฐานแน่ เงินทองอาจไหลมาไม่รู้ตัวค่ะ